วันนั้นเหนื่อยมากหาหมอไปเจาะเลือดแล้วไปเจอไขมันในพอกตับ เป็นน้ำตาลด้วยน้ำตาลขึ้น ทุกวันนี้ยังกินยาน้ำตาลอยู่เลยมันก็เรานอนไม่พอมันอยากจะให้เรานอนอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่ขั้นแรกๆเริ่มจะเป็นอ่ะมันเจ็บชายโครงก่อนแค่นั้นแหละมันล้ามันไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยเจ็บเหมือนแบบอะไรเหมือนเราโดนของแข็งมาอย่างเงี้ยมันก็เจ็บมันปวดปวดมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยโดนนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นข้างในอย่างเงี้ยวันนั้นเหนื่อยมาก ทั้งเหนื่อยทั้งเพลียก็เลยอดอาหารอดน้ำไปเจาะรูเขาบอกน้ำตาลขึ้นตอนนั้นสามร้อยมั้งเขาก็เลยให้กินยา พยายามคุมอาหารมันก็ลดมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็นี่แหละเบาหวานนี่แหละน้ำตาล แต่ดียังมีลุงช่วยไง ไม่งั้นก็ไม่ไหว แล้วพอถึงเวลาเราเหนื่อยเราก็นั่งก็ไม่ทำอะไรเลย ก็ให้ลุงก็ทำไป ซื้อมาดูลิพัทสั่งมาทานดูก็อาการก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆมันไม่เหนื่อยเหมือนตอนที่เราก่อนจะเป็นตรงนี้เราก็ไม่เก็บแล้วชายโครงเราก็ไม่เก็บไม่มีอะไรเราก็กินไปเรื่อยๆมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ไม่เหนื่อยมากมันก็ลดลง กินข้าวได้เยอะหน่อยทำงานก็ได้ตลอด